มีสีก็มีสีได้ แต่ว่าไม่มีสัน คือสีสันนั่นนะ รวมแล้ว มันครบถ้วน และยังไม่ครบยังไม่มีจิตใจ อาจ อาจจะทำให้คนที่ มีจิตใจอ่อน เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ แต่ว่าที่จะอบรม โดยใช้สื่อที่ ก้าวหน้าที่มีเทคโน เทคโนโลยีสูง นี่ ยากที่สุดที่จะอบรมบ่มนิสัยด้วยเครื่องเหล่านี้